เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม guàishòu เกมแนวมุมมองข้างนะครับที่เราจะต้องสำรวจโรงงานร้างที่ถูกทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็มีเรื่องของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เพ่นพ่านด้วย ก็ไม่รู้เราจะมาสำรวจทำไมเหมือนกัน <laughs> อ่ะเราก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงสอบนะครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นหมดแล้วนะเราก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม เริ่มกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาผมใช้จอยเล่นนะทุกคนเพราะเกมนี้มันใช้จอยได้ เราก็จะเป็นคนที่ เข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ปืนเราเนี่ยเป็นปืนพลาสมานะ คือ มันจะต้องทำการเปิด ไฟตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ยิงได้ ผมลองมานิดหน่อย เหมือนว่ามันต้องชาร์จด้วยมั้ง คือยิงมั่วๆไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะหมดพลังงาน ไม่รู้ว่าต้องชาร์จยังไงเหมือนกันอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนเป็น เตาพลังงาน เราต้องมาเปิดเตานี่เหรอ ไม่รู้ล่ะ ไปเลยดีกว่า อะไรอะข้างล่างอะกูเดินได้ป่ะน่ะ มันยึกยึกยือ อุ๊บไม่น่าได้ ผมต้องยิงเหรอ นี่ตายไหมอ่ะ ก็ไม่ตายนะ หรือว่าเราวิ่งไปได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้เหรอ ผมจะดูด้านขวาเห็นปะมันจะมีสอน ใช้จอยอยู่ครับ หรือผมวิ่งไปได้ วิ่งได้ไหมวิ่งได้อยู่วิ่งได้อยู่ มันพยายามดึงเว้ย โอเค อ่ะเราเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเพราะงั้นไม่จำเป็นครับ นี่กดใช้อะไรอ่ะ กด A ต้องกด A ค้างเหรอหรือว่า ข้างบนนี้เหรอ อ๋อ รีโหลดคือปุ่ม R1 ครับยิง R2 โอเค เข้าใจละ แล้วก็เปิดประตู สวยมีกึ่ง puzzle นะ ไฟนี่น่าจะเปิดตลอดได้ ธีมมันเป็นธีมของจีนๆหน่อยนะครับ ชื่อเกมก็ จีน เพราะงั้นก็จะเป็น สภาพแวดล้อมแบบจีนๆนะครับ ตัวอะไรข้างล่างวะนั่นอ่ะ เฮ้ย มันเป็นน้ำนี่หว่าทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นสะพาน ขอร้องอย่าให้ผมลงน้ำเลยครับ เฮ้ยอย่านะมึงอย่านะมึง โอ้ อ๋อปืนมี2โหมดนะครับก็จะเป็นโหมดแบบยิงแบบ shotgun กับยิงแบบไรเฟิลนะ เปลี่ยนโหมดก็น่าจะ แบบไหนวะ อ๋อเล็งแบบนี้คือไรเฟิลครับ กด L2 ค้างแต่ว่าการเปลี่ยนโหมดมันจะต้องใช้เวลาหน่อยนะเนี่ยแล้วนี่ทำอะไรอ่ะ โอเคเป็นการชาร์จครับ มีตัวเลขนับถอยหลังอยู่ เฮ้ยทำไมเหลือแค่3เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยหรือว่าผมต้องปิดอันนี้ก่อน พลังงานไม่พอหรือเปล่า ใช่ไหม เกี่ยวปะวะ ไม่เกี่ยวหรอ ถ้างั้นเราต้องทำไงล่ะเนี่ย ยิงปะ อะไรมันสั่นๆด้านขวา โอเคน่าจะต้องยิงไอ้ตรงนู้นป่ะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้การเล็งมันก็เล็งยากแล้วใช้จอย ไม่ถึงเหรอ โอเคถึง สวย แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ กดไม่ได้นะ โอเค reload กันครับ โอ้ reload ต้อง reload ทีละลูกด้วยนะเนี่ยมี4ลูก อันนี้มันคืออะไรเนี่ย อ๋อนึกว่าสิ่งมีชีวิตมันเป็นเหมือนกับสายอะไรสักอย่างหนึ่งครับ วู้ เหี้ยอะไร ไม่กูตกใจด้านขวานู่น เป็นไม้ โอเค เหมือนกับว่า อะไรตรงนั้นวะน่ะโอเค เฮ้ยมันกลัวแสงเหรอคน ยิงได้ไหมอ่ะยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลย หมดยังหมดยัง ยังไม่หมดนะ reload ก่อน กระสุนเรามีจำกัดนะเนี่ยดูด้านหลังแล้วดิ เราต้องทำไงอ๋อเปิดตู เรียบร้อยครับ อะไรอะระวังกวาง กูระวังไอ้ตัวข้างหน้านี่ก่อนเลย มึงคนปะเนี่ยหรือว่าหุ่น อย่าเด้ออย่าเด้อ เฮ้ยบรรยากาศแม่งทำดีอะเนี่ย อะไร อู้แต่ข้างหลังนี่เป็นภาพแบบ ภาพ PNG แปะนะครับ อย่านะอย่านะโว้ย กูเตรียมเลยล่ะ เฮ้ย เหี้ยนกเวน ไม่เสียงเหมือนจะมีตัวห่าอะไรออกมาเลยวะ อย่านะ โอ้ย มันวิ่งอยู่เต็มมัน ไปแล้วไปไปไปหนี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 กูไปแล้ว อย่าเหมือนจะมีตัวอะไรออกมาทุกคนไป หนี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  เฮ้ยอะไรอ่ะเราเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปเอาโหไว้ยิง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 ว้า What the fuck เฮ้ย <laughs> เหมือนกันเล่นกูเหรอ ไอหุ่นนี่ พี่กระสุนเราไม่รีด้วยนะทุกคน รีบวิ่งแล้วก็รีบเปิดประตู เอาใหม่นะ อุ้ยมี stamina ด้วยเชี่ยเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเฮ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 ้ยมันออกมาแน่ๆรีบไป ออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว รีบวิ่ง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 รีบไปรีบไปมันเหนื่อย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  เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เปิดเหรอเปิดไปดิไป <laughs> เอ้าเดี๋ยวนะ ตอนแรกมันเปิดอยู่เหรอ เอ้าทำไมตอนแรกมันเปิดอยู่อ่ะ อ๋อคือมันเปิดอยู่แล้วเหรอเราต้องรีบเข้าไปเราก็ยิ่งรีบปิดใช่ไหม โอเคพลาดเองอะ เก็บ stamina ไว้เลย แบบว่าไม่ได้ มันต้องใช้ stamina วิ่งครับตอนนี้แหละรีบวิ่งเลย ไปแล้วไปแล้ว ลงมาเร็วจัง โอ้ยเหนื่อย นี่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  โอ้ยวิ่งดีวิ่ง โอเคปิด แล้วนี่คืออะไร โอ้ยโอ้โหนี่กูต้องเปิดต่อใช่ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร คืออะไร อ๋อ <laughs> นึกว่าเลเซอร์ เป็นการยืนยันตัวเฉยๆโอ้ มาถึงกูก็เหนื่อยเลย คือสภาพมันเป็นเหมือนกับป้อมปราการเลยนะครับรอบๆเราตอนเนี้ย นี่เราบุกเข้ามานะเนี่ย น่ะเป็นป้อมกำแพงยาวไปยันนู่นเลยฮะ โอ้ยลง ทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆมีนี่แกว่ะ20มันกดได้นะแต่ว่า มันจะเหลือแค่3อีกไหม อ๋ออันนี้กดอ๋อผมรู้แล้วมันคือจุดรีกระสุนเว้ย กระเป๋าด้านหลังเราเต็มแล้วครับตอนนี้ เอ้ยใครอยู่ในห้องครับ เขียนว่า relax กูไม่ relax อะไรทั้งนั้นน่ะ โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวผม อันนี้อยู่แล้วปะ โอเค กระสุนเต็มไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัย เป็นซากแบบจักรยานเต็มไปหมดเลย ใครเข้ามาทิ้ง เป็นล้านๆเลยเนี่ย โอ้โห ข้างหน้ามีตัวอะไรกันเนี่ย ไอ้พวกนี้มันกลัวแสงครับ เพราะงั้นเราก็โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตาใคร วิ่ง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 โอเค อย่าอย่านะอย่าวิ่งวิ่งโอเค อย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย เฮ้ยอะไรอะไรอีกอะไรอะไรอีกอะไรอีก โอ้โห แม่งเอ้ย ปวดหัวเลย เหี้ยข้างห้องก็จะด่ากูปะเนี่ย มัน เป็นไกลจักรยานไกลพันเหรอเมื่อกี้ โอ้แม่งต้องรีบกว่าเกมเนี่ยแบบช้าไม่ได้นะบางจังหวะ ถ้าจังหวะนี้ช้านี่คือแบบอันนี้เลยฮะ ไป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  ไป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  ตอนนี้ก็ต้องรีบวิ่งครับรีบวิ่งรีบวิ่งรีบรีบวิ่งรีบวิ่ง วิ่งได้ไหมเนี่ย มันวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้ไหมมันติดอ่ะมันติดอ่ะ มันติดอ่ะมันติดอ่ะมันติด เราต้องยิงก่อนนะ ผมต้องยิงมันก่อนปะหรือว่ายังไง เดี๋ยวต้องลองดูก่อนวะ คือมันยิงได้ไหม เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ออกไปเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรครับ อย่า เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ โอ้มันยิงไม่ได้เหรอทุกคน ใช่ไหมมันยิงไม่ได้จริงๆนะนั่นอ่ะ มันยิงไม่ได้ ไอ้พวกนี้ก็จ้องจะเล่นกูอย่างเดียวเลย ต้องวิ่งว่ะ วิ่งจริงเนี่ยมันต้องวิ่ง มันต้องวิ่งมันต้องวิ่ง วิ่งวิ่ง ต้องวิ่งครับ โอเคได้แล้ว โอ้ยเหนื่อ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 ย เดินได้อยู่เดินได้อยู่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีจุดเติมกระสุนอ่ะกูขอเติมหน่อยละกันไปแล้ว ไม่ต้องตามมา โอเครอดรอดอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ยไอตัวแมงมุมอีกแล้วทุกคน ข้างหน้าก็มีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอย่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหนี่ผมต้องยิงมันเหรอ ต้องยิงมันเหรอเอาจริงดิ ต้องยิงนะ ยิง ยิงก็ได้ ยิง โอ้กระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนกระสุนกระสุน กระสุน โอ้ยข้างหลังก็ยังอยู่แม่งเอ้ย ใช้กี่นัดวะน่ะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยถนัดกับการ reload เท่าไหร่ แต่ว่าได้อยู่ครับ โดนน้ำแล้วมันดับด้วยนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือลูกอะไรวะ ล่วงลงมา มันมีสองตัวไหมเหรอตอนแรกที่ผมเห็นอะ หายไปตัวนึงว่ะ โอ้ยข้างในมีคน มันคาดน่าจะเข้าไปได้เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเอา ตันละต้องเข้าไป โอเค ด้านนี้ต่อ ประตูครับ มีไอ้สัญลักษณ์แมงมุมนี่เต็มเลยรูปวาดแมงมุมอะ ใครมาวาดวะ เด็กมันแอบมาวาดกันเหรอ อันนี้มีอันนี้ด้วยเหมือนเป็นลิฟต์แต่ว่าน่าจะต้องขึ้นไปบนนี้ก่อนครับอ้าวลงนี่หว่า เราใช้ลิฟต์ไม่ได้หรอ ด้านนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ เหมือนจะเข้าได้เลยอ่ะ แล้วเข้าได้โอ้โหมันจะระเบิดปะเนี่ยฮะ อย่านะโว้ย อย่า อย่าอย่าอย่า มันแหง่นหน้าสุดไม่ได้ครับ อย่านะพวกมึงอ่ะ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย อ๋อมันมาเข้าข้างบนนี้ อ้าวแล้วเปิดทำไมวะ เปิดพลังงานเพื่อให้ลิฟต์ทำงานเหรอ อ๋อใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะผมขอไปดูด้านขวาก่อนขวาล่าง มันขึ้นไปข้างบนได้เหมือนกัน อะไรด้านขวาแล้ววะ ผมต้องเดินไปดูปะเนี่ย เฮ้ย มันเป็นใคร โอ้ยแม่งมองกูอีก เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ reload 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 โอ้ reload รอไปเลยเฮีย โอเค เริ่มชินละเริ่มชินละ ขวาเรามีอะไรครับ อะไรอ่ะซ่องผีเหรอ มีเสียงเพลงออกมาด้วย แต่เหมือนเราต้องเข้าไปนะ แต่เหมือนจะต้องใช้พลังงาน เนี่ยเปล่าข้างบน ไม่รู้นะไปดูก่อน มันขึ้นลิฟต์ตรงนี้ได้ครับ โอ้ย <laughs> ตกใจเสียงลิฟต์แม่งโคตรดัง อันนี้เหมือนจะตกลงไปปะเนี่ย โอเคไปไม่ได้ ไปดูกันต่อ เสียงมันมีตัวอะไรเยอะไปหมดเลย อันนี้ก็ขึ้นไปได้นะเนี่ย ใครอ่ะ เฮ้ย มันมีเหมือนกับ วงเวทอะไรด้วย เป็นคนใช่ไหมเราอะ อะไรอะทำไร โอ้ ลองหน อ้าว เอาจบแล้ว โอ้จบ demo แล้วครับ เขาให้เล่นอยู่แค่นี้ อุ้ย น่าหนุกมากทุกคน คือแบบว่า เกมมันใช้ได้อยู่นะ คือพูดเลยนะว่าเกมเนี่ยบรรยากาศดีมาก คือใส่หูฟังแล้วแบบฟังเสียงเนี่ยเสียงแม่งรอบข้างเยอะมาก คือ เหมือนกับเกม3มิติอะครับ เสียงมันอะ เป็นแนวแบบมองข้างนะ แต่แบบเสียงแม่งมาทุกทิศทางอะแล้วก็ ปีศาจในเกมเนี่ย ก็ดีไซน์มันก็ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลย ด้วยความที่เป็นของจีนๆมั้งมันก็เลยดูแบบมีความแบบไปได้เรื่อยเหมือนกัน นะ ไม่ได้แบบเป็นธีมแบบเฉพาะนะครับ แล้วก็ ปริศนาของที่ตัวละครเราเนี่ยมาทำอะไรที่เนี่ยมันก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะ แต่เหมือนพยายามที่จะบุกไป หาอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าประตูที่เราต้องไปก็คือประตูไอ้ตรงแดงๆที่เหมือนกับเป็นผับ monster นั่นแหละ <laughs> มีเสียงเพลงออกมาด้วย ก็ประมาณนั้นก็เอาไว้ถ้าเกิดว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะว่ากันอีกทีแล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับเกมguàishòuนะเกมนี้ <laughs> พูดยากนิดนึงคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ บ๊ายบายครับ